สวัสดีครับนี่อยู่ผมแชมป์300กันในช่วงทำมาหาแดกครับวันนี้เรากลับมากับรถเปิดประทุนครับสีเฟี้ยวๆราคาดีๆขับโคตรดีเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ตอนนี้นะฮะเราอยู่กับเจ้า Audi TT Convertible ครับรถศูนย์ Audi Thailand ราคา 3,290,000 บาทจัดไฟแนนซ์ได้ 3 ล้านบาทอยู่ที่เครดิตของลูกค้าครับรถสภาพสวยเลยครับคันนี้เป็นรุ่นหนึ่งที่ขับดีมากๆสีฟ้าเดิมจากโรงงานชุดแต่ง S-Line รอบคันไฟหน้าโปรเจคเตอร์กันชนหน้าสวยกิฟมาพร้อมกับล้อแม็ก bcforged มูลค่า 200,000 บาทบวกยางสเปคตรงรุ่นตัดมาเพื่อเอารถ Audi TT คันนี้โดยเฉพาะครับเปิดประตูมาฮะรถซอกในเดิมจากโรงงานเม็ดอาร์คไม่เคยมีการตกแต่งใดๆทั้งสิ้นฝากระโปรงบังโคลนประตูไม่มีการขันน็อตแกะใดๆทั้งสิ้นครับรถพวงมาลัย multifunction เลขไมล์ 30,000 กว่ากิโลเท่านั้นเกียร์ออโต้รถสภาพสวยขับโคตรดีดีไซน์สุดยอดครับคันนี้ผมบอกเลยครับเบาะเนี่ยเป็นเบาะหนังแท้ผสม Alcantara ปรับไฟฟ้าสภาพสวย scuff plate S-Line ครบหมดโลโก้ที่คอนโซล Quattro ก็มีให้คุณบ่งบอกเลยว่ามันคือ Audi รุ่นที่ขับดีแน่นอนครับในเรื่องของระบบขับขี่ครับคันนี้ได้มาพร้อมกับหลังคาผ้าใบ lightweight รถน้ำหนักนะฮะส่วนใหญ่รถเปิดประทุนที่เป็นหลังคาแข็งน้ำหนักมันจะเยอะคันนี้มาเป็นหลังคาผ้าใบเดิมจากโรงงานมาให้เลยนะฮะตัวด้านหลังครับไฟท้ายเดิมจากโรงงานกันชนชุดแต่ง S-Line มาจากโรงงานเลยเป็น TT ครับอันนี้วิ่งหลังสามารถปรับขึ้นตามความเร็วของรถได้นะฮะอันนี้เป็นออปชั่นจากโรงงานเลยโดยรวมของรถคันนี้ เหมือนรถใหม่ป้ายแดงอะไม่ต้องโม้เยอะสภาพสวยเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันครับในส่วนของห้องเครื่องครับคันนี้ผมบอกเลยว่าไร้ที่ติอย่างแน่นอนฝาโปร่งซอกในเดิมจากโรงงานเม็ดอาร์คไม่เคยมีการตกแต่งฝาโปร่งไม่เคยมีการแกะซอกในเดิมจากโรงงานเครื่องยนต์ไม่มีการขยับไม่มีการแกะไม่มีการทำอะไรทั้งสิ้นรถใหม่มากๆครับสติ๊กเกอร์มอกบ่งบอกว่ารถคันนี้เป็นรถศูนย์ Audi Thailand เลยครับอ่ะสนนราคาคันนี้ครับปี 2019 ได้เปิดประทุนได้สีจี๊ดๆและได้เป็น Audi TT รถศูนย์ Audi Thailand ด้วยราคา 3,290,000 บาทจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะฮะหรือจัดไฟแนนซ์ได้ประมาณ3ล้านแล้วกันถ้าคุณเครดิตสุดยอดนะดีสุดยอด จัดไปเลยฮะเต็มๆสบายๆคันนี้นะฮะมี warranty ให้คุณ1ปีเต็มเครื่องเกียร์และส่วนควบคุมต่างๆพร้อม slide on ฟรี24ชั่วโมงให้คุณ1ปีเต็มครับ หรือ 10,000 กิโลและรถคันนี้การันตีไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อและผิดกฎหมายทางผมยินดีซื้อคืนคุณเต็มตามจำนวนที่คุณซื้อไปแถมค่าเสียเวลาค่าสนใจทันที 200,000 บาทจากราคาที่คุณซื้อไปครับสำหรับใครที่สนใจโทรด่วนนะ 0852504444 Line Official ของ Showroom @300_garagelife เมียด้านหน้าครับก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดสั่นกระดิ่งให้ Channel YouTube TikTok Facebook ชื่อเดียวกันเลย search 300 Garage ครับหรือใครไม่รู้จะให้กำลังใจยังไง #FC300 ทุกคอมเมนต์แล้วกันสำหรับคนที่อยากจะให้กำลังใจเรานะแต่ไม่รู้ว่าจะให้ยังไงแค่ #FC300 ในคอมเมนต์ของพวกเราแล้วกันสำหรับผมได้แชมป์300 ไปก่อนฮะสวัสดีครับเปิดประทุนสีสวยราคาดี ต้องคันนี้แหละครับ